วันนี้เราจะพาไปเดินห้างด้วยเงิน หนึ่งร้อย บาทนะครับ ว่าเราจะไปซื้ออะไรรับประทานได้บ้างนะครับสำหรับวันนี้บอกก่อนเลยว่าเรานั้นได้รับประทานอาหารเช้ามาแล้ว พอไปถึงห้างก็เลยจะต้องหาอะไรทานที่ไม่ใช่เป็นอาหารมื้อกลางวันนะครับ เพราะว่าเราทานไปแล้วเราจะทานพวกของรับประทานเล่นนะครับ เราไปดูกันว่าเราจะซื้ออะไรได้บ้างก่อนอื่นเราไปแลกคูปองเสร็จแล้ว เราก็เดินตรงดิ่งไปเลยนะครับ เป็นร้านที่เราชอบมากๆ นั่นก็คือร้านสมูทตี้นะครับ เป็นน้ำปั่นผลไม้สดๆนะครับอืมบอกได้เลยว่าร้านนี้เขาดังจริงๆนะครับ คนเยอะมากโดยเฉพาะต่างชาตินั้น ก็เข้ามาสั่งได้เรื่อยๆเลยนะครับอืมตอนนี้ก็เลยยืนจ้องอยู่ว่าจะเลือกเมนูอะไรตอนนี้คิดยังไม่ออกแต่คงจะเป็นเมนูประจำนั่นก็คือมะม่วงกล้วยนะครับ วันนี้เราจะสั่งแบบไม่ใส่น้ำเชื่อมหรือไม่ใส่น้ำตาล เป็นการหวานแบบธรรมชาตินะครับ อาจจะหวานไม่มากนะครับ ไม่เหมือนกับการใส่น้ำเชื่อมนะครับ ตอนนี้ให้คนอื่นๆนั้นเขาได้เข้าคิวรอแล้วก็สั่งไปก่อนนะครับ ส่วนเรานั้นก็มารอจังหวะว่าเราจะไปตอนไหนนะครับ ตอนนี้ก็ให้ชมบรรยากาศนะครับ วันนี้จากเงิน หนึ่งร้อย บาทรายการแรกที่เราจะซื้อนั่นก็คือมะม่วงกล้วยนะครับ เป็นน้ำปั่นสมูทตี้อร่อยๆนะครับ ก็จะจ่ายไปในราคา สามสิบเก้า บาทนะครับสำหรับชิ้นแรกของเรา เราจะมาเข้าคิวเพื่อรับเมนูของเรานะก็รับน้ำของเราแล้วเราก็จะไปดำเนินการหาซื้ออะไรรับประทานต่อไปนะครับ ตอนนี้หักออกไปแล้ว สามสิบเก้า บาทนะครับคุณผู้ชมก็น่ากินเหมือนกันนะครับนี่มีให้เลือกเยอะนะครับ ตามที่เห็นในภาพเลยนะครับ ก็จะมีแบบ มิกซ์แบบเบอร์รี่นะครับ แบบล้วนเช่นแตงโมก็มีนะครับอืมก็อร่อยเลยทีเดียวนะครับ ร้านนี้คือไปเมื่อไหร่ก็ไปทานประจำเลยนะครับสำหรับร้านนี้ ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ สามสิบเก้า บาทนะครับ ก็เมนูที่เราสั่งนั้นก็จะประมาณนี้นะครับ อาจจะเห็นแบบมีเยอะให้เลือกเหมือนกัน แต่ว่าเราก็เอาเมนูที่เราคุ้นเคยก็แล้วกันนะครับ พนักงานเขาก็ทำรวดเร็วนะครับ รอแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้แล้วนะครับ ไม่นานนะครับ เพราะว่าเขามีเจ้าหน้าที่มีพนักงานหลายคน รองรับเจ้ากับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเข้าแถวซื้อในแต่ละวันนี้ ก็หลายร้อยแก้วเลยทีเดียวนะครับอืมน่าอิจฉาจริงๆนะครับสำหรับกิจการที่ขายดีแบบนี้นะครับ วันนี้ก็เข้าคิวก็ใกล้จะได้แล้วนะครับ เราก็ได้น้ำเสร็จแล้วเราก็จะไปเดินหาเมนูต่อไปนะครับ ตอนนี้กำลังรออยู่นะครับ ก็รอคิวของเราให้คุณผู้ชมได้ดูว่าอืมเมนูอะไรที่น่ารับประทานบ้างนะครับ ที่นี่เขามีให้สั่งแบบทั้งใส่น้ำเชื่อมแล้วก็ไม่ใส่น้ำเชื่อมนะครับ การที่ใส่น้ำเชื่อมก็จะเพิ่มความหวานเล็กน้อยขึ้นมาอีกนะครับ แต่ถ้าเราไม่ใส่น้ำเชื่อมเลยก็จะเป็นความหวานตามธรรมชาติของผลไม้นั้นๆนะครับ นี่คือมะม่วงกล้วยที่เป็นเมนูที่ผมสั่งทุกครั้งที่มานะครับ ก็อร่อยนะครับ บอกไว้ก่อน ส่วนใครชอบหวานก็เพิ่มน้ำเชื่อมได้เลยนะครับ ตอนนี้เราขอเป็นความหวานจากธรรมชาติก็แล้วกัน เพราะว่าระดับน้ำตาลในเลือดนั้นค่อนข้างอาจจะสูงไปแล้วนะครับ <laughs> เราต้องควบคุมนิดนึงนะครับ นี่คือรูปร่างหน้าตาของผลไม้ที่เขาจัดไว้ในแก้วนะครับ ก็น่ารับประทานเลยทีเดียวนะครับสำหรับผลไม้สมูทตี้เหล่านี้นะครับ ไปดูวิธีการทำของเขาก็รวดเร็วนะครับ ปั่นโดยโถปั่นนั้นหลายเครื่องพร้อมกันเลยนะครับ น่าจะประมาณ ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ ห้า โถปั่นนะครับ เราก็ได้แล้วเรียบร้อย เราก็จ่ายไปแล้ว สามสิบเก้า บาท เราจะไปหาเมนูอื่นๆมารับประทานต่อไปนะครับ นี้ก็เป็นเมนูผัดไทยนะครับ ผู้คนก็รอเยอะเหมือนกันนะครับ ส่วนอาหารอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารจานเดียว อาหารข้าวราดแกงนะครับ คนรอเยอะมากๆเลยนะครับ เราก็เลยจะผ่านเมนูเหล่านี้ไปนะครับ เพื่อที่จะไปหาเมนูอื่นที่เอาไปนั่งรับประทานง่ายๆ กินกับสมูทตี้ของเรานะครับ ก็หันนี้เดินชมบรรยากาศร้านอาหารไปเรื่อยๆนะครับ ผู้คนเยอะมาก เป็นช่วงของพักกลางวันด้วยนะครับ เป็นช่วงคาบเกี่ยวของพักกลางวัน แต่เราก็บอกแล้วว่าเราจะทานอาหารที่มันเป็นอาหารรับประทานง่ายๆนะครับ เราทานข้าวมาแล้วเช้านี้นะครับ ก็จะเดินไปยังร้านผลไม้นะครับ ผลไม้แล้วก็ของหวานน่าจะอยู่อีกมุมหนึ่ง เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ เราจะเดินผ่านผู้คนไปเราจะไปเจอรถเข็นที่อยู่บนห้างนะครับ ก็จะมีขายผลไม้แพ็คถุงนะครับ แล้วก็ของหวานอีกนะครับ นี่คืออยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ อืมก็น่าทานเหมือนกันนะครับ ผมได้ทำการซื้อผลไม้ไป สองถุงนะครับ คือฝรั่งกับแคนตาลูป ในราคาถุงละ สิบแปด บาท สองถุงก็ สามสิบหก บาทนะครับ เหลืออีก ยี่สิบห้า บาท ก็เอามาซื้อกล้วยปิ้งพอดีเลยนะครับ เป็นชุดเล็กชุดละ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ก็เอาไปทานกัน ครบ หนึ่งร้อย บาทพอดีนะครับ อร่อยอีกแบบนึงนะครับ นี่คือของหวานน้ำเชื่อมเล็กๆน้อยๆราดพอเป็นกระใสนะครับ เป็นกล้วยปิ้งชุดเล็กนะครับ ยี่สิบห้า บาท รวมแล้วใช้จ่ายไป หนึ่งร้อย บาท ครบถ้วนพอดีไม่มีทอนนะครับ